นี่
มันคือกันแดด tone up นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะคะ
ตะกร้าขึ้นแล้วนะคะ
ไอ้เหี้ยไม่เคย
ตะกร้าขึ้นแล้วนะคะ
ไม่เคยเห็นลูกค้าลิ้นรัวเหมือนพี่เลยเนี่ย
ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวนะ
ฮะ
มันดูสว่างขึ้น
สว่างขึ้นเลยค่ะสว่าง
สว่างขึ้นเลยครับ
ยังไงนะน้องยังไงนะ
ขึ้นสองถึงสามระ อ่าเป็นกันแดดเป็นกันแดดแล้วก็เป็น
มันคืออะไรนะ
tone up ด้วยค่ะ tone up ก็คือ
อืม
ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น สามถึงห้า ระดับ
ระบับ
สามถึงห้า
ระบับแล้วระบับแล้ว
ระดับนะคะสามถึง
ดู
เออระดับ
ห้าระดับค่ะ
อ้น
แล้วระบับแล้ว
เอา
เฮ้ยดูดิ
โอ้โห
ขึ้นใช่ไหมคะพี่เป๊ก
ร้าน เฮ้ย
สว่างขึ้นเยอะเลย
ลองเท้าใช่ไหมคะรองเท้า
ยังไงเนี่ย
ไม่ต้องปล่อยให้เขาอยู่สองคนเลยอ่ะมันจะระบับเลยล่ะ
อ่าลองลองลองเท้าเลยค่ะลองแบบเลยค่ะ
อ่ะพวกเราไม่ต้องช่วยขายให้เขาขายกันสองคน
ไม่ต้องใช่เขาสองคนอย่างนั้นอ่ะ
ช่วยช่วยหนูขายด้วยนะคะ
เขาน่าจะคุยกันรู้เรื่อง
ใช่ใช่อ่ะหนึ่งสองสามไป
อ่ะ อันนี้เป็น
กันแดดผิวค่ะกันแดดผิว
ครีม ครีมกันแดดผิวที่มัน
ช่วยให้ผิวขาวขึ้นค่ะช่วยผิวขาวขึ้น
เฮ้ยไม่ขาสว่าง
ผิวสว่าง
ผิว
สว่าง
นะ
สว่างผิวสว่าง
ว่าเออ
ได้หลายขบับ
ขึ้นค่ะสองถึงห้า เออหลายกระบอกค่ะสองถึงสาม
อ่าดีมากเลยพ่อ
สองถึงห้าระสองถึงห้าระดับค่ะ
ใช่ใช่ ลูกค้าก็เต็มกราฟพ่อก็ไม่ใช่ธรรมดา
อีกที่ไหน
เอาราคาก่อนดีกว่าราคา
ราคาตอนนี้ขึ้นเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่พ่อ
กันแดดตัวค่ะ
สามร้อยเก้าบาทเอ้ยอันนี้หน้า
อันนี้กันแดดตัวอันนี้กันแดดหน้า
อันนี้หน้าตัว
อย่างนี้แหละ
ตัวเท่าไหร่
กันแดดตัวเท่าไหร่คะ
อุ้ยราคาเต็มอยู่ที่
ร้อยแปดสิบเก้าบาทร้อยแปดสิบเก้าบาท
ร้อยแปดสิบเก้าบาท
เฮ้ยจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวราคาเท่าวันนั้นเปล่า
นี่ร้อยแปดสิบเก้า เท่าวันนั้นเลยไม่เคยราคานี้
แนนใช่ป่ะ
ใช่ไม่เคยตั้งราคานี้ที่ไหนเลย
โอ้ยน้องแนน ไม่จริงวันนั้นแกก็พูดอย่างนี้แล้วแนน
ไม่หนูไลฟ์ที่ช่องพี่ช่องเดียว
กูบอกแล้ว
จริงไลฟ์ที่ช่องพี่ช่องเดียว
พ่อพ่อพ่อดูแลหน่อย
เออ
ไลฟ์ช่องเดียวช่องนี้ช่องเดียวเลยจองสองรอบ
ขวดไหนเนี่ยขอดูหน่อยที่คือขวดอะไร
แล้วกินแต่กี่โมงเนี่ย บ่ายสามห้าโมงเอาแล้วแนนพ่อแนนตาเหลือก
ห้าโมงเลยเหรอ โอ้กินพร้อมพี่เลย
พ่อแนนเหลือแต่
ห้าโมง
พร้อมกันเลย
กูว่าถึงว่า
ตาขาว
ค่ะสตาร์ทพร้อมกันเลยค่ะ
รัวพร้อมๆกันเนี่ย
พร้อมกันเลยค่ะ พร้อมกันเลยค่ะ
เออน้องวันหลังมาซื้อช่องพี่คนเดียวแล้วเดี๋ยวเราได้
ไลฟ์กันสองคน
ไลฟ์กัน
พี่พี่เขาจะ
ได้เลยค่ะได้
ห้า
มาขายหรือ
เลยค่ะ
ขบับ
จะมาหมอบข้างหลังเนี่ย
อ่ะ
แนนอ่ะแนน
สองร้อยเก้าสิบบาทค่ะราเต็มสองราคาเต็มสองร้อยเก้าสิบบาทเลย ขอโทษค่ะ
แปดสิบกรัม
ไอ้เหี้ย
แปดสิบกรัมค่ะขึ้นเครื่องได้ค่ะขึ้นเครื่องได้
เกิดมากูเพิ่งเคยเจอลูกค้าแบบนี้ดีใจจังเลยว่ะ
ละ
แนนไม่หวังยอดแล้ว
ร้อยแปดสิบเก้าบาทค่ะไม่เคยจัดราคานี้ที่ไหนเลยนะคะไลฟ์คุณธัญญาเท่านั้นค่ะ
คุณธัญญาเออ
เอาอีกแล้ว แปดสิบกรัม
แปดสิบกรัมขึ้นเครื่องได้เลยค่ะ
อ่า
ไอ้ไอ้คนที่ไม่รู้เรื่องเขาก็จะบอกว่าหลอดมันอยู่ใหญ่เกินไป
หลอดดูยายหลอดดู
อ่า
แต่มันแปดสิบกรัมขึ้นเครื่องได้
หลอดไปเลยนะ
เออ
ครีมอยู่แค่นี้
คะ ขอบคุณ
แปดสิบกรัมแหมสัตว์ทับมือ
เอาเวลาเขานับเขา
ขอบคุณ
สองร้อยกรัม
นับข้างในเดี๋ยวพี่เขาไม่นับบรรจุภัณฑ์
ค่ะคุณแม่
ขนมข้างใน
จริงเหรอเอาเวลาไปอ๋อแปดสิบกรัมคือข้างใน
คุณคะ
เขาชอบนับตัวเลข
ร้านผัดไทยฝากมะนาวกับเกลือมา
อ่ะพี่แนนชอบด้วยนะว่า
เหลวไปหมดแล้วเหลวไปหมดแล้ว
เอาแนนเอาเอาแนนเอา
อ่ะ
ได้เหรอคะ
เออเอา ได้น้องแนนได้ปุ๊บหนึ่งปุ๊บ
เพื่อเออเผื่อมันจะลิ้นดีขึ้น
จริงเหรอคะ
ใช่มันจะลิงกินปลาขึ้นมา
อืม
จริงเหรอคะบีบเลยบีบโทษนะคะ
แล้วอันนี้อะไรครับอันนี้อะไรเอ่ย
โทษนะคะ
ได้เอาเลย
คุณลูกค้าขายของค่ะ คุณลูกค้า
ลูกค้าไปขายของก่อน
เฮ้ย อันนี้อะไร
คุณลูกค้าขายของ
เฮ้ย อะไรวะ
เป็นกันแดดหน้าค่ะ
เดี๋ยวอยู่ต่อเลยนะ
เราได้เลยค่ะ เป็นกันแดดหน้าค่ะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะคะ ผลิตจากโรงงานเกาหลี top สิบนะคะ ของ
เขา
ท็อปเทน
เกาหลีค่ะ
บอกว่าอย่างเงี้ย
เลย
บอกว่าอย่างเงี้ย
เป็นกันแดด tone up นะคะ
S V M F เนี่ย ลงแก้วนี้เต็มๆเลยเมื่อกี้นี้
เอส พี เอฟ ห้าสิบ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวก
อ่ะดูดูพี่ธัญญา
กันแดดหน้าจ้ากันแดดหน้านะจ๊ะ
อ่า
เอ้ยเอาวิตามินมาให้น้องแนนเติมหน่อยดิ
ให้ดูเนื้อนะจ๊ะ
หนูเติมเต็มมาเหมือนกันค่ะ
เออเติมเต็มด้วย
เป็นคาราเบล
อ่ะดูเนื้ออุ้ยอุ้ยดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อ
ว้าย
อืม
โอ้โห
โอ้
เออหึ
แนนหวังยอดไหมวันนี้หวังยอดไหม
ไม่หวัง
เอาข้างหน้าบอกหวังข้างหลังไม่หวังนะคะ
อย่าหวังดีกว่า
แนนเต็มกราฟแล้ว
อืม มีคนบอกว่าเต็มกราฟนะคะเต็มกราฟค่ะ
เอาเอา เอา
เอา music เพลงมา
เอาเอาเอา
ไปไปเพลง
เพลงมา
เพลงมาเพลงมา
มา
ไปแล้วลูกค้าไม่ประสงค์จะหวังยอดแล้ว
เพลงมา
คุณแนนมีเพลงอะไรที่จะ request เป็นพิเศษไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยเนาะยุ้ยยุ้ยยุ้ยเนาะ
โอน โอนเข้าไปเต้นข้างหน้าเลย
อะไรนะ
อืม
เข้าไปเต้นข้างหน้าเลยค่ะ
นางบอกคุณอ้นเข้าไปเต้นข้างหน้าคุณแนนต้องโอนเพิ่มค่ะ
เอาเลยค่ะคิดมาเลยค่ะส่งมาเลยค่ะ
หลอกรับประทานคุณแนนช่วงนี้ช่วงเมาค่ะ
อืม
เออมาเพลงมาพ่อ
เออ
อันนี้ไม่ขายของแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ขายค่ะไม่ขายค่ะ
เฮ้ย
กดได้เลยนะระหว่างนี้
ไม่ขายแล้วเนี่ย
กดเลยค่ะทุกคนค่
ลูกค้า
ไปแล้วเนี่ย
ะ
อืม
ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ
เนาะผิวแพ้ง่ายแล้วใช้แล้วก็ไม่แพ้ด้วยใช่
ไม่แพ้ด้วยส่วนใหญ่แบรนด์ของเราอ่ะเน้นเป็นการ tone up แล้วก็ถ้าเป็นกันแดดหน้าจะเน้นให้แบบว่าแต่งหน้าแล้วติดทนขึ้นตัว
อืม
อืม
นี้ตัวนี้แต่งหน้าแล้วติดทนขึ้นแล้วก็มีความ tone up ถ้าใครอยากจะแบบ อ่าไม่แต่งหน้าทาแค่กันแดดแล้วออกจากบ้านก็คือใช้ตัวนี้ได้เลยห้ลอดส้มตัว
ก็ได
อืมกันตุยเขาเรียกกันตุย
นี้แต่ว่า กันตุ
กันตุยกัน
อ่าผู้หญิงส่วนมากแบบอยากออกใสๆเนาะ
ยตุยแต่ถ้าแบบ ใครใครแต่งหน้าแบบขาวมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำให้ทาตัวนี้ไปด้วยป้องกันแดดด้วยแล้วก็
ครับ อ่า
ทาที่หน้านะวันนี้ซ้ำเข้าไปเดี๋ยว
ทำให้ ตัวไหนนะคะ
ซ้ำจะทา
ตัวไหนนะ
ตัวนี้ทาหน้าตัวนี้ทาหน้าค่ะ
เขาคุยกันรู้เรื่องเปล่าวะเขาคุยกันรู้เรื่องใช่ปะ
แนน
ตัวนี้ทาหน้าตัวนี้ทาหน้า
มาริวมีมาใหม่ไหม
ไม่แล้วบอกให้ทาตัวนี้ซ้ำหน้าเข้าไปอีกเหรอ
อ่ะตัวนี้ทาตัวทาหน้าทาตัว
อ๋อทาตัวทาตัว
อ๋อทาตัวเออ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 
ทาตัวคุณพี่
เออเออ
ทาตัวค่ะเออ
เออเออ
เออเออเอออันนี้ทาตัวแล้วมันสว่างที่พี่ธัญญาทาให้ดู
เออ
สว่างขึ้นสว่างขึ้นนี่
นี่ไงนี่อ่ะดูดิ
นี่
เลย
อ่ะดูดิ
สว่าง
นี่เลย
อ่ะดูดิ
นี่ไง
ขาว
แล้วกลิ่นเขาดี
อ่ะ
สว่างขึ้น
มากกลิ่นเขาแบบ
ทำไมพี่ทาเท่าเดิมเลยมาเยี่ย
เลย อ้าวพี่ยังไม่ได้
สองตัวเนี้
ทา
ทาเลยค่ะ
ยค่ะ
กันน้ำไหมครับกันน้ำ
แล้ว
ทาทาทากันน้ำกันเหงื่อนะคะทุกคนค่ะกันน้ำกันเหงื่อืทาได้เลยค่ะ
ไหม อ ม
ทุกคนอยากให้ลองกลิ่นว่ากลิ่นเขาดีมาก
ทาหน่อยนะคะ
ทาเมื่อกี้เพิ่งทาไป
จริงๆ
ทาจริงเหรอ
จริง
นี่ก็นี่ไงมันสว่างขึ้นแล้วข้างนู้นน่ะเออ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
มันสว่างขึ้น
ตาไม่ค่อยดี
สว่างก็เก่ง
กดได้เลยนะคะทุกคนราคานี้ไม่เคยจัดที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ
อ่ะย้ำย้ำราคาอีกรอบนึงครับ
เท่าไหร่นะ
กันแดดตัวนะคะ
อ่ะ
กันแดดตัวนะคะ
อ่ะ
เอสพี
ไป
เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตอนนี้ราคาในไลฟ์เท่านั้น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ ทุกคนค่ะรีบกดเลยค่ะ ไม่เคยจัดราคานี้ที่ไหนมาก่อนนะคะ
ไม่บอกให้รีหน่อย
อ่ะ
อ่ะงั้นงั้นเบาเพลงก่อนเบาเพลงให้ให้พูดถึงโปรก่อนพูดถึงโปร
ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วเต้นแล้ว
ไม่พูดแล้วไม่พูด
ไม่พูดแล้วเหรอ
เต้นแล้ว
แล้วเต้นอย่างเดียวเลยค่ะไม่พูดแล้วเต้นอย่างเดียวเลยค่ะ
เออไม่ต้องเอาของเอาคลิปไปใช้กันแล้วคุณแม่
อ่ะพี่อ้น
เออเออเออเอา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 เออเอาแอนดู
เอาเอาไว้ กันแดดแล้วกัน
กันแดดค่ะกันแดดแล้วก็ tone up ด้วยค่ะ
ทาตัวทาหน้า จบเลย คนละหลอดน้องซื้อไปเท่าไหร่นะ
ขอเสียงหน่อยขอเสียงเพลงหน่อย
อ่ากันแดดตัวนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะกันแดดหน้าราคาอ่าสองสี่ห้าค่ะ
กลิ่นดีมากบอกเลย เออเอา
หนูมีคูปองเพิ่มไงพี
เอาเอาเหรอ
อ๋อเอ็นดู
่โห หนูมีหนูมีคูปองเพิ่ม
ดูในตะกร้าเองนะคะดูแลตัวเองค่ะ
ช่องพี่ธัญญาโดยเฉพาะเลยค่ะ
ก็ราคาดีก็แล้วกันล่ะเออ
ราคาดูกันเอาเองนะครับในตะกร้าเลยนะตามสบายเลยนะทางนี้ขออนุญาตนะครับ
อ่า ราคาตามสบายเลยค่ะ
ขออนุญาตส่วนตัวนะครับวันนี้ขออนุญาตส่วนตัวจริงๆ ขอให้พ่อได้ส่วนตัวหน่อยเลย
private จ้า private
ดูเองนะครับยี่ห้ออะไรดูเองนะในตะกร้าบอกนะ
ไม่มีเทมาเสกนะ
ได้เหรอเอาอย่างนี้ได้เลยเหรอคะ
เอากดเลยกดเลยกดตามจังหวะ
กดเลยค่ะ
กดกดกดตามจังหวะเลย
เออ
กดตามจังหวะเลยค่ะ
ไอ้ไปนะนั่นน่ะ
กดเลยกดดีกดอย่างนั้นอย่างนั้น
กดนี้เลยค่ะ
เฮ้อเฮ้อ
มาเลยค่ะ
อ๋อเขาเน้นยอดด้วยค่ะเน้นยอดด้วยอย่าลืม เราไม่ hard sell แต่ว่าเราเปิดเพลงไปด้วย
คุณพ่อถึงไหนคะ
อุ้ยราคาดีมากเลยเนี่ย
ราคาดีมากหนูไม่เคยจัดราคานี้ที่ช่องไหนมาก่อนเลยจริงติดตามนะคะ
ไม่เชื่อ
อ่ะพี่อ้นครับสาบานหน่อยครับพี่อ้น
ยังไงถ้าไม่เชื่อฝากกดติดตามช่องแซนมูนด้วยนะคะ
ไม่สาบานแล้ววันนี้สาบานไม่ได้เพราะไม่อยู่
ช่องอะไรนะ
แซนมูนค่ะ
ในจุดที่สาบานแล้ว
แซนมูน
ใช่ค่ะ
ไป
เดี๋ยวหนูส่งให้เรื่อยๆนะคะ
เออ
เอาอีกสองนาที
อ่า
เอ
เร็ว
ตามนั้นเลยนะตามนั้นเลยราคาอยู่ในตะกร้านะครับยี่ห้ออยู่ในตะกร้าลองอ่านดูนะอ่านดู
อ
ตรงนี้ขออนุญาตส่วนตัวจริงๆครับวันนี้ส่วนตัว
private ค่ะ private
กันแดดยอดไม่ขยับเลยนะคะขอ
กดเลยค่ะ
เซโฮ เฮ้ยกันแดดก็ดีนะคะซื้อคู่ไปเลยฟาดไปเลยกดไปเลย
ค้างค้างเอง
อ่า
อ๋อ
โอเคนะโอเคหมดรอบนะครับหมดรอบ
ค่ะขอบคุณยังไม่หมดยังไม่หมด
หมดแล้วจ้า
ไม่หมายถึงหมดรอบเราอะครับผม
หมดแล้วคุณค่ะ
กดแล้วเราอะไรอะคะ
อ่าขายเลย
ขออนุญาตหายใจสักครู่นะครับแป๊บนึง
ขายยังไงดีขายเลย
หมดรอบเรา
อ่ะน้องแนนน้องแนนไม่ขาย
ขอหมดรอบ
อ๋อภาษา
แล้วเลย
เราเลยหา
จีนภาษาจีนค่ะภาษาจีน
เออภาษาจีนนะภาษาจีนเขาจะเพลวอ่ะ
เออครับ
你好，大家们，如果你想要那个防晒，不管是脸还是皮肤的话，可以用我们的品牌。就是如果用脸的话，就是可以用这边的。现在是有优惠了，可以现在下单了。如果是那个身体的话，就是可以用这个品牌。身体，身体，身体ค่ะ身体，
ซันนี่ฮี
หนูแปลหน่อย
身体。
น้องแนนแปลหน่อยลูก
อ้าวพี่แปรพี่เป๊กแปร
แต่เมื่อกี้ทั้งหมด
มาไปเลยค่ะ
เขาบอกว่าอันนี้นะทาแล้วเปลี่ยนไปห้าห้าห้าระดับ
ห้าระแบบ
ฮัลโหลแบบ
ความขาวจะขึ้นมาห้า
เฮ้ยห้างสว่างสว่างสว่าง
เฮ้ยครับสว่างสว่าง
สว่างสว่างสว่าง
จะสว่างขึ้นวับวาววับวาว
สว่างขึ้น
มึงอะไรกูนักหนา
สองสองถึงห้าระดับค่ะพี่
สองถึงห้าระดับ
อืม
ความสว่างนะ
อ่า
อืม
ทาตัว
อืม
เออ
เมื่อกี้ก็บอกว่าทาฮีได้ด้วย
身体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 就是
อันนี้อันนี้ อันนี้ทาหน้า
ฐานะ
ทาหน้า
ขึ้นมากี่ระดับ
แซนมูน
ไม่มี
หนึ่งถึงสองระดับ
ถ้ามึงจะกระซิบดังอย่างนี้มึงพูดเองเลยน้อง
มีกระเพาะ
หนึ่งถึงสองระดับค่ะพี่
หนึ่งถึงสองระดับ
อืม
ไปซื้อซะ
เออ
เออ
แซนมูน
ร้อยแปดสิบเก้าร้อยแปดสิบเก้าร้อยแปดสิบเก้า
กดเลยกดเล ย
กดแล้วจ่ายด้วยนะครับ
สามร้อยเก้าสามร้อยเก้ากดที่ตะกร้าเลยอย่าลืมคืนไอ้ยืนยันออเดอร์ด้วยนะจ๊
กดที่ราคาเลยนะคะ
กดแล้วยืนยันนะอย่าให้พ่อต้องตามนะมันไม่
ะ
เฮ้ยเราจำได้ว่าวันนั้นเนี้ยหอมมากด้วยเหมือนกัน
ดี ขอบคุณคร
ใช่ไหมั
บ
หอมดี
ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน
อ่ะขออีกทีว่า
ขอบคุณค่
ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ะ
ไปไป
น้องแนนขอบคุณนะ
ตกต่อน้องแนน
อ๋อหนูวอร์มรอข้างหลังนะพี่
โอ้ยดิฉันก็ป้ายเยอะเกิน
วอร์มเราต่อนะ
เชิญเลยครับ
แนนบอก
เดี๋ยวหนูส่งมาให้น้องลียานะคะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมาก
เนี่ย
เออถ่ายภาพ
มาเลยค่ะ
ถ่ายถ่ายภาพหน่อยได้ไหมคะ
มา เชิญอยู่หน้าเลย
อุ้ย
ถ่ายภาพหน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องแน
มาอีกนะครับ
น
หนูส่งของมาให้น้องลียา
มาอีกนะ อยากชอบชอบดื่มอะไรก็เอามาเองนะครับ
ขอบคุณ
แนน
รอบหน้า
ไปวอร์มรอนู้นเลย
มันรู้สึกผิด
หนูรอเลยค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
รอบหน้าชอบดื่มอะไร